ก็บ่อยู่ มาเนี่ย เรื่องการ 3-4 มื้อ ก็เลยเอาไว้ มื้อเพิ่นอยู่จั่งเอาเมือ ถาม บ่อยู่ก็เอาคุณเมียอีก ไปจั่งกลับมาอีก เป็นจั่งใด ได้หลายปานใดมื้อคืน
200,000 กว่า 203,000 บ่
ปาดโธ่ ใครกว่า
ออกตื่มอีก <laughs> แสนกว่า เออ
เขาอัน
ก็ไล่รอดพื้นอีกแล้ว
ก็ใครอยู่ แสดงว่าคนหลายกว่ามื้อคืน
หลาย หลายกว่าเมื่อวานอยู่
ป๊าด
คนจะ เออ
ออกมาจาก
บ่อย ไผจะมาตีอยู่นี่ บ่อย เขาก็เจ็บสุคนนั่นล่ะ
สายละผู้ขาเอ้ย
ปราจีน หลวงพ่อปราจีน เพิ่นมาเฮ็ดโรงทาน แจกจ่ายคนได้กินได้อยาก
ปีหน้ามาใหม่นะ เพิ่นเอาสุปี นะ
หมี่โคราชตั้ง 40 โลนะเมื่อวานเนี้ย
เออ เห็นป่ะ หมดแล้ว บัดนี้หมดแล้ว บุญบั้งไฟพุ่นล่ะ 200,000 กับ 3,000 ออกใส่อีกแสนกว่า หมอลำ 280,000 เนาะ บ่ออกใส่สิไปใส่ 290,000 ละ มัดจำเขา 10,000 ก็เหลือ 280,000 ตำรวจกับอันนั้นก็ 50,000 กว่า เอา จ้างเขามาเฝ้าเจ้าของเนาะ รถตั้งเบิดซุมื้อวะ เอา ตั้งใจกรวดน้ำรับพร เช้าวันที่ 17 เช้าแล้วบุญแล้ว ทานว่าสิปลงบายาพ่อเฒ่าก็บ่ต้องพุธหน้าพุ้นละ จั่งปลงผ้าหวานผ้าคาวเพิ่น ขึ้นปลงลงเลี้ยง เออ ขึ้นปลงลงเลี้ยงตัว ใครตัวปีนี้รอดอยู่ล้านกว่าก็สิได้อยู่ละมั้ง ล้านกว่า บ่ได้เป็นหนี้ก็บุญแล้วล่ะ เห็นแล้ว เอา รับพรบัดนี้ สันนำกันเอา สันบ่เบิดดอก เออ แม่นบ่มีอะไร พระสันนำกัน ยกพาเข้าไปเน้น เอา ตั้งใจกรวดน้ำรับพร อยู่เย็นเป็นสุข อยู่ดีมีแฮง เอา บอกว่ามีเก้าเก้าอยู่ปานใดก็บ่มีผู้ใด หลวงพ่อใหญ่อายุ 89 ก็เบิด จักสิเอาส่ำใดอีก เออ เอา ฝากไว้ก่อนโอฬาร ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti.
มิ Yassatthāni tumhe karaṃ maññatha. โอ้ คุ้มค่าเนาะ ศาลาสร้างได้นั่งสุดพอดี โชคหมาน คือว่ามีแม่ออกให้ซองเนาะ คือจะไข่วะ <laughs> อ้าว อยู่เย็นเป็นสุข อยู่ดีมีแฮง เสสังมังคลาแล้ว กินข้าวกินน้ำ ค้ำคูณนำกัน จั่งเมือนอน ยายแม่จำสวน มื้ออื่นเข้าประจำที่เด้อ บักพริกกะหลาย บักเขือกะหลาย หญ้ากะหลาย